รถ ECO CAR มีรุ่นไหนน่าใช้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์นะครับสาขา1นะคุณผู้ชม นี่ฮะยาริสนะครับตัวหน้าใหม่สีขาวคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัว 1.2 สปอร์ตนะครับผมราคาแค่ 449,000 บาทครับที่ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะประมาณ 10,000 เท่านั้นนะครับหรือจะเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์ตัวใหม่สีเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยคันนี้ 449,000 บาทพอนะครับคันนี้ไมล์ก็ประมาณ 10,000 เหมือนกันนะครับปีใหม่เลยนะครับ Toyota Vios ครับตัวมิดรองท็อปแบบนี้นะครับปี 2020 379,000 นะครับหรือจะเป็นคันนี้คุณผู้ชมนะครับเป็นตัวNP นะครับปี 2020 ไมล์ 90,000 359,000 นะครับ Honda Jazz ครับคุณผู้ชม 1.5S ปี 19 ไมล์ 90,000 399,000 นะครับลงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ Vios นะครับ 359,000 บาทนะฮะ Vios นะครับตัวมิดคันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทปี 19 นี่ครับ Vios คุณผู้ชมสีดำนะครับคันนี้เป็นตัว E นะครับ 319,000 บาทพอนะครับสีฟ้า Yaris นะครับตัวหน้าไฟหน้า Full LED หน้า Minor Change ปี 21 399,000 นะครับ Vios คุณผู้ชมนะครับสีบรอนซ์เงินคันนี้ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับรถเดิมๆเลยคุณผู้ชมหรือคันนี้ฮะ เป็นตัว City นะครับผม 1.5 รุ่น V นะครับปี 2016 คุณผู้ชมนะครับ299นะครับใครเอารีบมาจัดนะครับหรือจะเป็นนิสสันอเมร่านะครับหลุดจองไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมคันนี้ราคาแค่ 389,000 ไมล์แค่ 16,000 โลปี 2021 ด้วยนะครับใครหา ECO CAR รีบจัดนะครับนี่ยังไม่รวมแถวหลังนะ แถวหลังมีอีกเพียบเลยนะครับเนี่ยทั้งตัว Mazda 2 Yaris นู่นฮะยาวยันนู่นเลยคุณผู้ชมดูครับ นะ ECO CAR มีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับหารุ่นไหนติดต่อหาผมวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทรหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ